ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสี่ โรงเรียนวัดไพรงาม ตำบลหนองแวง อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ ผู้อำนวยการโรงเรียน สิบเอกทัศนา สุวรรณไตร เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วิสัยทัศน์ทางการศึกษา โรงเรียนวัดไพรงาม เป็นองค์กรที่จัดการศึกษาได้คุณภาพมาตรฐานการศึกษา นักเรียนมีคุณภาพ บุคลากรมืออาชีพ ทันสมัยด้วยเทคโนโลยี ผู้เรียนมีคุณธรรมนำคนเก่ง เรียนรู้อย่างมีความสุข ตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดการศึกษาได้คุณภาพมาตรฐานสถานศึกษา ปรัชญาของโรงเรียน การศึกษาคือรากฐานการพัฒนาชีวิต พุทธศาสนสุภาษิตประจำโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา หมายถึง แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญประจำโรงเรียน รอบรู้ สู้งาน ประสานสัมพันธ์ ยึดมั่นคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักสะอาด เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ โรงเรียนวัดไพรงาม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ จำนวนครูรวมผู้บริหารโรงเรียน ครูชาย สามคน ครูหญิง หนึ่งคน รวมมีครูทั้งสิ้น สี่คน จำนวนนักเรียน นักเรียนชาย สิบแปด คน นักเรียนหญิง ยี่สิบสอง คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่สิบ คน ด้านที่หนึ่ง การน้อมนำพระบรมราโชบาย ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาการศึกษา ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีความรู้ความเข้าใจต่อชาติบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนา มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน ตัวบ่งชี้ที่สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง รู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบชั่วดี ดำเนินการแต่สิ่งที่ชอบที่ดีงาม ปฏิเสธสิ่งที่ผิด สิ่งที่ชั่ว ช่วยกันสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง ตัวบ่งชี้ที่สาม มีงานทำ มีอาชีพ การเลี้ยงดูบุตรหลานในครอบครัว หรือการฝึกฝนอบรมในสถานศึกษา ต้องมุ่งให้เด็กและเยาวชน รักงาน สู้งาน ทำจนงานสำเร็จ การฝึกฝนอบรมทั้งในหลักสูตรและนอกหลักสูตร ตัวบ่งชี้ที่สี่ เป็นพลเมืองดี การเป็นพลเมืองดีเป็นหน้าที่ของทุกคน ครอบครัว สถานศึกษา และสถานประกอบการ ต้องส่งเสริมให้ทุกคนมีโอกาสทำหน้าที่พลเมืองดี การเป็นพลเมืองดี คือ เห็นอะไรที่จะทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองได้ก็ต้องทำ เช่น งานอาสาสมัคร งานบำเพ็ญประโยชน์ งานสาธารณกุศล ให้ทำด้วยความมีน้ำใจ และความเอื้ออาทร ด้านที่สอง นโยบายการจัดการศึกษา ปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง การจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของมนุษย์และของชาติ ผู้เรียนมีพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความรักในสถาบันหลักของชาติ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความรู้ความเข้าใจ และมีความพร้อมสามารถรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคง เช่น ภัยจากยาเสพติด ความรุนแรง การค้ามนุษย์ ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง เป็นพลเมืองดีของชาติ มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ มีจิตสาธารณะ จิตอาสา รับผิดชอบต่อสังคม อีกทั้งมีความซื่อสัตย์ สุจริต มัธยัสถ์ อดออม และมีวินัย ตัวบ่งชี้ที่สอง การจัดการศึกษาเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี และผ่านการประเมินสมรรถนะด้านการอ่าน สถานศึกษาดำเนินการวัดแววผู้เรียน และพัฒนาขีดความสามารถของผู้เรียนตามศักยภาพ และความถนัด โดยจัดการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมการปฏิบัติจริง สถานศึกษาส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านระบบดิจิทัล อีกทั้งยังปรับเปลี่ยนวิธีการวัด ประเมินผลการเรียน โดยมุ่งเน้นการวัดประเมินตามสมรรถนะรายบุคคล และมีการสรุปรายงานผลการดำเนินการ ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตัวบ่งชี้ที่ สาม การพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาให้มีความรู้และทักษะนำไปสู่การพัฒนานวัตกรรม และได้รับการพัฒนาให้มีศักยภาพในการจัดการสุขภาวะของตนเอง ให้มีสุขภาวะที่ดี สามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีผลค่าการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ เอ็น ที ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด นอกจากนี้ ครูยังมีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน และเป็นแบบอย่างด้านคุณธรรมและจริยธรรมให้กับนักเรียน ตัวบ่งชี้ที่ สี่ การสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการการศึกษาที่มีคุณภาพ มีมาตรฐาน และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สถานศึกษาร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำแผนการรับนักเรียน และได้จัดทำสำมะโนประชากรวัยเรียน อายุ ศูนย์ถึงหก ปี เพื่อใช้ในการวางแผนการจัดการศึกษา สถานศึกษาร่วมกับองค์กรปกครองระดับพื้นที่ ติดตามตรวจสอบ เด็กวัยเรียนได้เข้าถึงบริการการเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง และจัดให้มีอาหารกลางวัน อาหารเสริม ให้ผู้เรียนอย่างเพียงพอและมีคุณภาพ ตัวบ่งชี้ที่ ห้า การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นักเรียนเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ ด้านการลดใช้พลังงาน การจัดการขยะและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีการคัดแยกขยะเพื่อลดปริมาณคาร์บอนที่โรงเรียนและชุมชน สถานศึกษามีนโยบายส่งเสริมความรู้ และสร้างจิตสำนึก การจัดการเรียนรู้ การผลิตและบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีการส่งเสริมอาชีพที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การลดใช้สารเคมีจากปุ๋ยและยาฆ่าแมลง ตัวบ่งชี้ที่ หก การปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษา สถานศึกษามีความเป็นอิสระในการบริหารจัดการศึกษา ด้านการบริหารงานวิชาการ ด้านการบริหารงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารงานทั่วไป ได้บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล มีความโปร่งใส ปลอดการทุจริต และประพฤติมิชอบ มีระบบฐานข้อมูลสารสนเทศวิชาการ ผู้เรียน และครู สถานศึกษามีข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อเชื่อมโยงไปสู่การวิเคราะห์วางแผนการจัดการเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ที่ เจ็ด การส่งเสริมโครงการปลูกต้นไม้ในใจคน ปลูกคนสพทให้รักสิ่งแวดล้อม ครูและนักเรียนร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มสีเขียวให้กับโรงเรียนและชุมชน มีการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้ครูและนักเรียน ตระหนักถึงความสำคัญของป่าไม้ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอนุรักษ์ ทรัพยากรป่าไม้ระบบนิเวศ และสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในชุมชน มีการมอบหมายให้ครูและนักเรียน ดูแลรักษาต้นไม้ที่ได้ร่วมกันปลูก ให้เจริญเติบโตเป็นร่มเงา และมีความร่มรื่น ตัวบ่งชี้ที่ แปด การดำเนินงานโรงเรียนวิถีพุทธดีเด่น ตามอัตลักษณ์ ยี่สิบเก้า ประการ สถานศึกษาได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแก่นักเรียนรอบด้าน เช่น ด้านกายภาพ ด้านพฤติกรรม ด้านการเรียนการสอน ด้านกิจกรรมวันพระ และด้านอื่นๆ ด้านที่ สาม การบริหารงานวิชาการ สถานศึกษาได้มีการดำเนินงานนิเทศภายในโรงเรียน และมีการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อีกทั้งมีการพัฒนาหลักสูตรประถมวัย และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านที่ สี่ การบริหารงานบุคคล บุคลากรในสถานศึกษาปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อีกทั้งสถานศึกษามีการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพบุคลากรอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบ ด้านที่ ห้า การบริหารงานทั่วไป มีการดูแลอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และมีการจัดบรรยากาศบริเวณโรงเรียน ภายในอาคารเรียน การจัดห้องเรียน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ และงานป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการส่งเสริมสุขภาพอนามัยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา